สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันจันทร์ที่ 12 มีนาคมนะคะสำหรับเมื่อคืนวันศุกร์ราคาทองคำก็มีความผันผวนค่อนข้างแรงนะคะ เปิดตลาดในตลาดโคเม็กซ์ที่บริเวณ 1,700 นะคะ หลังจากนั้นก็ปรับตัวลดลงมาแรงที่บริเวณ 1,677 เนื่องจากค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นและนักลงทุนคาดการณ์ว่าจะไม่มี QE 3 นะคะ ก็เลยมีการขายทองคำออกมาค่อนข้างมาก จากนั้นราคา ก็ไปทำโลที่ 1,677 แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ราคาก็ สามารถปรับบวกขึ้นมาได้ถึง 40 เกือบ 40 US ดอลลาร์ต่อออนนะคะ มาทำไฮที่บริเวณ 1,716 US ดอลลาร์ต่อออน แล้วก็ปิดไปที่ 1,711.50 นะคะ บวกขึ้นมา 12.80 ทางเจ้าหนี้ของกรีซนะคะจำนวน 85.8% ก็ยอมรับ การแลกเปลี่ยนพันธบัตรนะคะ แต่ว่า Fitch Rating แล้วก็ Moody มีมุมมองในเชิงลบต่อข้อตกลง swap พันธบัตรของกรีซนะคะ โดย Fitch Rating ก็ปรับลดอันดับเครดิตของกรีซลงชั่วคราว แต่ก็ยังมี แนวโน้มที่จะปรับเพิ่มอันดับเครดิตของกรีซทันทีที่ขั้นตอนในเรื่องของการลดหนี้เนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นลงมานะคะ ส่วนทางด้าน Moody มีมุมมองในเชิงลบต่อข้อตกลงในเรื่องการ swap หนี้ของกรีซนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็เพิ่มขึ้น ถึง 227,000 ตำแหน่งนะคะ ก็มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาด ส่วนประเด็นลบในวันนี้นะคะ ก็ ยังเป็นในเรื่องของค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นและนักลงทุนก็ยังมีการคาดการณ์ว่าไม่มี QE 3 นะคะ แล้ว เศรษฐกิจของสหรัฐฟื้นตัวนะคะ แต่ในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศอื่นๆเนี่ยชะลอตัวลงนะคะ ทางด้านจีนก็ขาดดุลการค้าไป 3.148 หมื่นล้าน US ดอลลาร์ ก็เป็นการขาดดุลครั้งแรกในรอบปีนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ที่ประกาศเมื่อวันศุกร์นะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็เพิ่มขึ้น 227,000 รายนะคะ ดาวโจนส์ก็ปิดบวกได้ 14.10 นะคะ ปิดที่ 12,922 จุดนะคะ ค่าเงินบาทวันนี้อ่อนค่าลงมานะคะ อยู่ที่บริเวณ 30.5.60 นะคะ SPDR ก็ยังถือทองคำเท่าเดิม ถ้าเรามาดูกราฟกันนะคะ นี่เป็นกราฟในรายวีคนะคะ เราก็ยังเห็นว่ายังมีกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยที่กด อยู่ เหนือราคาทองคำหลายเส้นนะคะทำให้กรอบการขึ้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูกราฟในรายวันนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือเส้น moving average 4 แล้วก็ moving average 9 ได้นะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้น มองว่าถ้าราคายืนเหนือ 1,700 ถึง 1,703 ได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่แนวต้านถัดไปบริเวณ 1,727 นะคะ ส่วนการปรับลดลงมาแรงๆนะคะ บริเวณแนวรับ 1,688 นะคะ หรือว่า 1,678 โลของเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ดีที่นักลงทุนจะเข้าไปช้อนซื้อได้นะคะ ประเด็นในเรื่องปัจจัยบวกปัจจัยลบก็มี พอๆกันนะคะ ปัจจัยบวกก็คือในเรื่องของการที่ราคาน้ำมันยังมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะคะ เนื่องจากว่าค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่า ส่วนปัจจัยลบก็คือ ความกังวลว่า ทางสหรัฐจะไม่มี QE 3 แล้วนะคะ แล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมาก อันนี้ก็เป็นกราฟในราย 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่า ราคาอาจจะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงมาได้ที่แนวรับบริเวณ 1,700 ถึง 1,703 นะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือที่บริเวณ 1,695 นะคะ แล้วก็ที่เส้นฟิโบนัชชีนะคะที่ 1,688 นะคะ แล้วก็โลของเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 1,677 1,678 นะคะ บริเวณนี้ ซึ่งมองว่าถ้าราคาลงมาแรงๆนะคะ ก็เป็นจังหวะที่นักลงทุนเข้าไปซื้อได้นะคะ แล้วก็ยังเห็นว่ามีแรงซื้อกลับบริเวณ 1,678 นะคะ แล้วก็ บริเวณ แนวรับ 1,688 ก็ยังน่าจะมีแรงซื้ออยู่นะคะ ส่วนถ้าหากว่าราคาไม่ได้ลงมาแรงๆนะคะ ยืนอยู่เหนือ 1,700 1,703 ได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะคะ บริเวณ ทดสอบแนวต้านหลักก็คือ 1,727 นะคะ สำหรับการ วิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ